นี่คือสรุปทรัพยากรที่ต้องใช้ในการ awake ตัวละครหนึ่งตัวให้ถึงเลเวลสามสิบครับ จะเห็นได้ว่าแค่ราคาหินอย่างเดียวเนี่ยก็ปาไป สามแสน กว่า ไม่รวมราคาฮีโร่อีกเก้าตัวที่ต้องหามาเพิ่ม ถ้าเป็นสายเติมหนักก็ยังชิลอยู่ครับ แต่ถ้าเป็นสายเติมน้อยหรือสายฟรี กว่าจะ awake จนตันสักตัวหนึ่งเนี่ยก็คงเบื่อจนเลิกเล่นไปก่อน คลิปนี้เลยจะมาสรุปให้ฟังครับว่าแต่ละตัวควร awake ถึงเลเวลเท่าไหร่ถึงจะเก่ง เพื่อที่ผู้เล่นสายฟรีหรือสายเติมน้อย จะได้ใช้หิน awake ได้อย่างคุ้มค่า มีเพชรเหลือไว้ใช้กับคอนเทนต์อื่นๆภายในเกม เพราะทุกๆตัวละครในเกมนี้ ไม่จำเป็นต้อง awake ถึงเลเวลสามสิบทุกตัวครับ บางตัวอัพแค่เลเวลห้าหรือเลเวลสิบห้าก็เก่งเหลือเฟือแล้ว โดยผมจะเล่าเฉพาะตัวละครในระดับ เอส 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 ระดับ เอส เอส และระดับ S เท่านั้นนะครับ โดยอ้างอิงจากคลิป tier list ที่ผมได้จัดไว้ในคลิปก่อน ใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยถือว่าพลาดมากๆครับ ตัวแรก Ostara Tier เอส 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 Plus ลำดับที่หนึ่ง โคตรเก่ง โคตรโหดสุดๆ เมื่อ Awake Level ห้า ครับ เพราะจะแชร์ damage กับเพื่อนทั้งทีม ตัวนี้อัพแค่ Level ห้า ก็พอแล้วครับ ใช้ สองร้อย shard ราคา ห้าพัน เพชร กับ Ostara อีก สอง ตัว ตัวต่อมา Saphira Tier เอส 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 ลำดับที่สอง ตัวนี้ Awake มาแล้วก็ไม่ได้ต่างจากเดิมเยอะครับ ไปทำตัวอื่นก่อนดีกว่า ตัวต่อมาคานาน Tier เอส เอส ลำดับที่หนึ่ง ตัวนี้ยิ่ง Awake ยิ่งเก่ง อัพจนสุดได้เลยครับ คุ้มค่าในทุกๆเลเวลที่ Awake ไปอย่างแน่นอน ราคารวม สามสิบ เลเวลเนี่ยใช้เพชรรวมประมาณ สามแสน ใครที่เป็นสายฟรีก็สู้ๆนะครับ ตัวต่อมา Valdedio Tier เอส เอส ลำดับที่สอง เก่งมากเมื่อ Awake ที่เลเวลยี่สิบ ครับ เพราะว่าจะถึกขึ้นมาก รับ damage แทนเพื่อนได้เยอะขึ้น การ Awake Valdedio ที่เลเวลยี่สิบ ก็จะใช้ Valdedio ห้า ตัว สองพันหกร้อยห้าสิบ shard แล้วก็คริสตัลอีก หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ ราคารวมประมาณแสนสามเพชรได้ครับ ตัวต่อมา Grox Tier เอส เอส ลำดับที่สาม ตัวนี้ Awake แค่เลเวลห้า ก็พอครับ เพราะว่าจะทำให้สกิลโยยุเนี่ยมีโอกาสติดเพิ่มมากขึ้นถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลเวลหลังๆเนี่ย Awake ไปก็ไม่ได้ช่วยให้เก่งขึ้นสักเท่าไหร่ ในเลเวลห้าจะใช้ สองร้อย shard ราคาประมาณ ห้าพัน เพชร แล้วก็ใช้ Grox อีก สอง ตัว ต่อไป Lae'zel Tier เอส เอส ลำดับที่สี่ จะโหดขึ้นมากครับเมื่อ Awake ที่เลเวลยี่สิบห้า เพราะจะทำให้ stack ซ่อนตัวเนี่ยเพิ่มขึ้นทีละสอง stack เลเรลก็จะสามารถเอาชีวิตรอดได้ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะมากๆ Awake ที่เลเวลยี่สิบห้า จะใช้เลเรลทั้งหมด เจ็ด ตัวด้วยกัน สองพันหกร้อยห้าสิบ shard สองพันสามสิบ คริสตัล สองร้อยห้าสิบ หัวใจ ราคารวมเกือบ สองแสน เพชรได้ครับ ตัวต่อมาเรน tier เอส เอส ลำดับที่ ห้า เมื่อปลุกพลังถึงเลเวล ยี่สิบ เนี่ยจะไล่โจมตีได้ สี่ ครั้งต่อ turn นอกนั้นก็มีแค่เพิ่ม damage ไม่ต้องอัพก็ได้ครับตัวนี้ แต่ถ้าใครใช้เรนเป็นตัวแบกเนี่ยก็ควรจะอัพนะครับ Awake Level ยี่สิบ ก็จะใช้เหมือน Valdedio เลยครับ ใช้เรน ห้า ตัวกับเพชรอีกเกือบแสนสาม ตัวต่อมา Arcanus Tier เอส เอส ลำดับที่ หก ตัวนี้เนี่ยต้องปลุกพลังเลเวล ยี่สิบห้า เลยครับ เพราะว่าเขาจะแจก buff ชุบให้กับทั้งทีมสำคัญมาก buff ชุบของอาคานัสเนี่ยอยู่ได้ สาม turn ยังไงก็ได้ใช้แน่นอน Awake Level ยี่สิบห้า จะใช้อาคานัส เจ็ด ตัว สองพันหกร้อยห้าสิบ shard สองพันสามสิบ คริสตัล สองร้อยห้าสิบ หัวใจ ราคารวมประมาณ สองแสน เพชร เก่งกว่าเดิมเยอะมากๆ มากๆ มากๆ แน่นอน ต่อไปฟลาเมีย tier เอส เอส ลบลำดับที่ เจ็ด เมื่อ Awake Level ยี่สิบ ครับ ตอนที่ฟลาเมียใช้ skill ตอนเริ่มเกมเนี่ย ก็จะแจก buff ลด heal ให้กับศัตรูด้วย ถ้ามีก็ดีไม่มีก็ไม่เป็นไร เก็บของไว้ Awake ตัวอื่นดีกว่าครับ ต่อไป Rank S อันดับที่ หนึ่ง เป็นอาร์คที่คู่กับเฟรนี เฟรนีเนี่ย Awake มาก็กากเหมือนเดิมครับ ส่วนอาร์คก็คล้ายๆกัน แต่ Awake Level ยี่สิบ ของอาร์คเนี่ยจะมี heal เลือดตัวเองตอนเริ่ม turn แต่ก็ไปอัพตัวอื่นดีกว่าครับ ต่อไป Rank S อันดับที่ สอง เชรอสคู่กับเซฟราน เชรอสเนี่ยควรปลุกพลังเวล ห้า ครับ เพราะว่าโอกาสการติดพิษรุนแรงเนี่ยจะเพิ่มขึ้น ส่วนเซฟรานก็ต้องเลเวล ยี่สิบห้า ครับ ถึงจะเก่งขึ้นกว่าเดิม แล้วก็เก่งกว่าเดิมเยอะมากๆด้วย เพราะจะสร้าง debuff ที่ศัตรูเนี่ยห้ามลบ buff จากเดิมเนี่ยทำให้ศัตรูติดแค่ตัวเดียวจะเพิ่มเป็น สอง ตัว โดยเซฟราน Awake เวล ยี่สิบห้า ก็จะใช้เซฟราน เจ็ด ตัว ราคารวมของอัพเนี่ยเกือบ สองแสน ตัวต่อมาครับ Orpheus Rank S อันดับที่ สาม ตัวนี้ควร Awake เวล ยี่สิบ ครับ เพราะว่าจะแปลงร่างได้เร็วขึ้น เป็นอะไรที่สำคัญมากๆ มากๆ เพราะว่า Orpheus หลังแปลงร่างเนี่ยจะเก่งขึ้นกว่าเดิมเยอะมากเลยครับ ยิ่งแปลงร่างได้เร็วขึ้นเนี่ยก็ยิ่งดี Awake Level ยี่สิบ จะใช้ Orpheus ห้า ตัวครับ เก็บของอัพราคาเกือบแสนสาม ตัวสุดท้าย Troxis Rank S อันดับที่ สี่ Awake แค่ Level ห้า ก็เก่งแล้วครับ หลังจากนั้นอัพไปเนี่ยก็เฉยๆ ไม่ได้มี Impact มาก ที่ Level ห้า จะทำให้เปอร์เซ็นต์เลือดศัตรูที่ทำการ Execute เนี่ยเพิ่มขึ้น ทำให้ฆ่าศัตรูได้ง่ายขึ้นมาก Awake Level ห้า จะใช้แค่ สองร้อย shard ราคา ห้าพัน เพชร กับ Troxis อีก สอง ตัว ใครที่เล่นตัวนี้เนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาดครับ แถม Rank A ให้อีก สอง ตัวครับ เพราะว่ามีคนใช้ สอง ตัวนี้เยอะ ตัวแรกคือ Seraphel Rank A plus ลำดับที่ สอง ตัวนี้ควร Awake Level ยี่สิบห้า ครับ เพราะว่าเวลา Seraphel ตายเนี่ยจะชุบเพื่อนทั้งทีมเลย ส่วน Lucy Rank A อันดับที่ หก Awake มาแล้วเนี่ยก็มีเพิ่มแค่ Damage ไปอัพตัวอื่นดีกว่าครับ น่าจะคุ้มกว่าเยอะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติม หรือคลิปต่อๆไปอยากให้ทำเรื่องอะไรเนี่ยมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ขอบคุณที่กดเข้ามาดูครับ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะครับ บาย